สวัสดีครับผมก็วันนี้ Line Rangers นะครับ ก็มี <laughs> เรนเจอร์ใหม่เข้ามา ก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติก็ต้องมาเปิดกาชากันนะครับผมเอาละมีเรนเจอร์เข้าใหม่นะครับ เป็น เรนเจอร์ ของการ์ตูนนะครับ Full Metal Alchemist ใช่ไหม <coughs> ก็เคยดูอยู่นิดหน่อยนะ การ์ตูนเรื่องนี้ แต่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มา กิจกรรมก็เรนเจอร์ใหม่มีกี่ตัวมี4ตัวใช่ไหม ก็จะมีเป็นรางวัลให้นะครับ ถ้า login ครบ1ตัว แล้วก็เปิดกาชา ในกาชานี่จะมีเท่าไหร่2ตัวมั้งใช่ไหม แล้วก็ไป สุ่มได้ในดาว stage พิเศษตัวหนึ่ง แล้วออกมา4ตัวเนี่ย แม่ง โอ้โห แค่ลำพังตัวเดียวยังอัพ ไปไม่รอดเลยเนี่ย1 2 3อะไรวะเนี่ย3ตัวนะที่จะได้นะครับผม เอาล่ะ ไม่หวังอะไรนะ ตอนนี้เดี๋ยวกี่โมง 5:26 ไม่เหมือนแล้วนะ ทุกทีเปิดตอนนี้ เปิดตอนก่อนเที่ยงคืนใช่ไหม โอเค มีน้องคนนึงบอกพี่เปิด ตอนนั้นก็ได้ดีตลอดพี่มาลองเปิดตอนนี้บ้าง นะครับผม ไป เราสนุกสนุกกัน ดูซิว่าจะเป็นอย่างที่พี่พูดไหมนะครับผมว่าถ้าเกิดมาเปิดหลังจากช่วงนั้นแล้วอ่ะ มันก็มักจะเฮี้ยนะ ปึ้ง ไอ้เฮี้ยดาวไม่มี เช้านะครับผม ไป นั่นไงล่ะ โคบี้ผู้น่ารัก เอาล่ะ กูรู้แล้ว มีคนเริ่มยิ้มแล้ว <laughs> มีคนเริ่มยิ้มแล้ว เริ่มเฮแล้ว เอาละวะ ไอ้สัตว์ เช็ดเป็ด นั่นไงล่ะ 6 โมง ไอ้แค่ 5:30 ครับผม ไอ้สัตว์กู กดดูเวลาเฉยๆ โอ้โห ไม่ดีใจเลย <laughs> เอาล่ะ เราสนุกสนุกกัน ไปอีกครั้งนึงคืออยากจะบอกว่า ถึงเปิดได้มาเนี่ย กูยังไม่รู้เลยว่าจะเอา <laughs> มาใช้ยังไงเนี่ย ไอ้สัตว์ ทีมสุดท้ายแล้วเรนเจอร์ที่ใช้ได้ก็มีอยู่10ตัวนะ แม่งได้มากูยังไม่รู้เลยเอามาแทนใครเนี่ย ไป มา ตายตายตาย ไป ต่อ เย้เวสตาร์บาวนะครับผม โอ้โหเหี้ยมาว่ะ <laughs> เสียใจด้วยครับน้องๆแต่ก็คงยิ้มนั่นแหละ ไม่มีดาวฟ้ามาไว้วันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของชีวิต ไปจบยัง อีกตัวนึงนะ พอละ ตกลง เดี๋ยวเบอร์ไปกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ช่างหัวแม่งนะครับผม ยังไม่รู้เลยจะมาแทนใครนะ แล้วมันทำอะไรได้ ทำอะไรได้มึงทำอะไรได้อย่าเป็นแบบว่าเฮียมาใช้ได้แป๊บๆแล้วก็ สร้างความเสียหาย ตี 2,200% แล้วก็โจมตีทำให้เอา แล้วมึงใช้งานถอยหลังแล้วนะครับผม อะไรนะ knock back knock back นะครับ <laughs> ก็บอกว่าให้ทำ double knock back ออกมามันก็จะปึ๊กปึ๊กนะครับผมกระเด้ง2ครั้ง เพิ่มพลังโจมตี 400% โอ้โหแจ๋วว่ะ แจ๋วเพิ่มความเร็วในการโจมตี 70% โอเคเพิ่ม ค่าความเสียหาย critical อีก 70% โอ้โห อ่ะโอเคได้ จริงๆถ้าเกิดมี skill แบบนี้นะเพิ่ม critical นะครับ ยังไงการอัดป้อมมันก็น่าจะยังอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปเล่น PVP เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวจะรู้ว่ามันยังอยู่ไหมฮะ ที่ได้มาเมื่อกี้ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวรู้ มี8ดาวนะครับก็เป็น S เป็ดนะครับผม S เป็ด นักเวทขาวเจม แล้วก็อลิสฮันนี่ แซน บาวเวอร์สตาร์บาวแล้วก็อเล็กซ์ โอ้อเล็กซ์นี่เพิ่งจะทำเป็น super master ไปเมื่อ2วันก่อนนี้นะ เดนิส แล้วก็ชาว เชลีน่า โคบี้ ซินดี้ เลเน่ไอ้นี่ไม่เกี่ยว เอาละ <coughs> ก็ ไม่รู้ว่ะกูรู้สึกกูดีใจอะนะครับผม <laughs> ที่เดือนนี้จะได้ไม่มีใครมาอิจฉากูละ <laughs> ทุกๆเดือนนี่รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย แม่งคนอื่นเขาบ่นว่าเปิดไม่ได้กันแล้วกูเปิดได้อีกคนเดียวเนี่ยมันอะไรวะ มันแบบว่า มันอะไร คือรู้สึกว่าเหมือนมีคนบางคนอาจจะหมั่นไส้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้มันมาเองนะ พอไม่ได้กูรู้สึกดีใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จริงๆไม่ได้ก็ไม่ได้ ให้รู้ว่ามันไม่ได้ก็เล่นก็ผ่านได้เมื่อตอนโคนันมาพี่ก็ไม่ได้เปิด นะครับก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเปิดทุกเดือนเราอาจจะเก็บสะสมรูบี้เอาไว้พอถึงเวลาเดือนไหนที่ เรนเจอร์นั้นมันเจ๋งจริงๆอะนะที่น้องมองแล้วแบบเฮ้ยมันใช้ได้ยาวๆอ่ะมันคงไม่ตกรุ่น ภายในเวลาอันใกล้อ่ะ แล้วค่อยไปเปิดก็ได้นะมันจะได้ใช้ได้คุ้มๆนะครับผมอ่ะ อะไรกันอีกวะเนี่ยน่าจะจบแล้วนะ <laughs> จบเดือนนี้จบ ไม่มีอะไรละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ทั้งวันเนี่ย เพิ่งจะเข้าเกมนะครับผม อ่ะดูซิมีใคร โห ไม่มีใครมาอุดหนุนกูเลยไงวะเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาแพ้นะครับผม ใช้วิธีเดียว <coughs> ใช้วิธีตามที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะ PVP จะสบายขึ้นเยอะ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงสะใจ กัน <laughs> ก็ อีก ID หนึ่งก็คงไม่เปิดแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ สำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม กูว่าไลค์เยอะแน่ๆ <laughs> ไปละ